ครับสวัสดีครับผมเอกนะครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดซีฟู้ดแสนอร่อยกัน ว่า จะอร่อยสักแค่ไหนมาดูครับ วัตถุดิบของเราจะมีไข่ไก่นะครับ แล้วก็มีของทะเลไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกหอยเชลล์กุ้ง แล้วก็มีผักที่เราลวกไว้นะครับแล้วก็มีต้นหอม แล้วก็เป็นข้าวนะครับเราจะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ใส่แรกนะครับ ไข่ไก่ ไข่ไปนะครับ ข้าวสวยนะครับร้อนๆมีไข่หน่อยนะครับใส่ข้าวไป คนข้าวให้ทั่วครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสชาตินะครับ รสชาติของเราก็จะมี ผงปรุงรสครับ เกลือนิดหน่อยครับ น้ำตาลนิดหน่อยครับ แล้วก็มีพริกไทยนะครับ ครับ ครับเสร็จแล้วเราก็คนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักที่เราทำเตรียมไว้นะครับ แล้วเราก็ผัดให้มันหอมหน่อย แล้วก็ตามด้วย ซีฟู้ดลงไปนะครับผัด ให้หอมนะครับ ต้นหอมครับ ผัดไฟแรงๆให้หอมควันเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เราก็จะ ตกแต่งจานซะหน่อยนะครับ ให้สวยงาม ครับ ข้าวลงไป เราจะอัดให้ข้าว อยู่ทรงซะหน่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับ คว่ำจานหน่อยนะครับเพื่อให้ดูสวยงาม ครับเราก็จะได้ข้าวผัด ข้าวผัดซีฟู้ดนะครับแสนอร่อยของเรา ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมีตกแต่งจานนิดหน่อย เราจะมีผักโรยนะครับ โรยรอบๆนะครับ ของผมจะออกเป็นแนวสไตล์จีนหน่อยครับซึ่งจะไม่มีแตงกวา ต้นหอมแล้วก็ พริกน้ำปลานะครับ ก็ ผมขอกระดาษทิชชู่หน่อยครับ ขอบคุณมากครับผม เช็ดขอบจานให้สวยนะครับเราจะเสิร์ฟแล้วนะครับ เป็น ข้าวผัด ซีฟู้ดแสนอร่อยของเชฟเอกครับผม ขอบคุณครับ